ทีนี้ต่อไปนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง กำเนิดของเรื่องปฏิจจสมุปบาท เรื่องปฏิจจสมุปบาทมันก่อขึ้นมาได้อย่างไรมีกำเนิดอย่างไร ก็ถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านมาตรัสเล่าให้ฟัง ในพระบาลี สูตรที่สิบของไอ้พุทธวรรคอภิสมยสังยุตคัมภีร์สังยุตตนิกาย ถ้าเป็นฉบับบาลีก็เล่มที่สิบหกไอ้หน้าสิบเอ็ดหัวข้อที่ยี่สิบหก พระองค์ได้เล่า ถึงการออกผนวดของพระองค์เอง เที่ยวทำความเพียรในระยะหกปีนั่นเดี๋ยวทำอย่างนั้นเดี๋ยวทำอย่างนี้ และในที่สุด ในระยะหนึ่งในเวลาหนึ่งได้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 ค้นเรื่องเอ สิ่งที่เรามาเรียกกันท่านหลังว่าปฏิจจสมุปบาทนั้น ก็ขออ่านใน พระพุทธภาษิตนั้นให้ฟัง ดีกว่า พระบาลีนั้นมีว่า ภิกษุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้เกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้นว่า สัตว์โลกนี้หนอถึงทั่วแล้วซึ่งความทุกข์ ย่อมเกิดแก่ตายจุติบังเกิดอีก เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์ จักปรากฏขึ้นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลายความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอ ชรามรณะจึงได้มี ชรามรณะมีเพราะปัจจัยอะไรหนอ ภิกษุทั้งหลายได้เกิดความรู้ด้วยปัญญา เพราะการพิจารณาโดยแยบคาย เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินี่เองมีอยู่ชรามรณะจึงได้มีชรามรณะมี เพราะชาติเป็นปัจจัย เพราะภพนี่เองมีอยู่ชาติจึงได้มีชาติมีเพราะภพเป็นปัจจัย เพราะอุปาทานนี่เองมีอยู่ภพจึงได้มีภพมีเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย เพราะตัณหานี่เองมีอยู่อุปาทานจึงได้มีอุปาทานมีเพราะปัญหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัย เวทนานี่เองมีอยู่ตัณหาจึงได้มี ตัณหามีเพราะเวทนาเป็นปัจจัย เพราะผัสสะนี่เองมีอยู่เวทนาจึงได้มีเวทนามีเพราะผัสสะเป็นปัจจัย เพราะสลายตนะนี่เองมีอยู่ผัสสะจึงได้มีผัสสะมีเพราะสลายตนะเป็นปัจจัย เพราะนามรูปนี่เองมีอยู่สลายตนะจึงได้มีสลายตนะมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัย เพราะวิญญาณนี่เองมีอยู่นามรูปจึงได้มีนามรูปมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เพราะสังขารนี่เองมีอยู่วิญญาณจึงได้มีวิญญาณมีเพราะสังขารเป็นปัจจัย แล้วก็ทรงทบทวน อีกแบบหนึ่งว่าเพราะอวิชชานี่เองมีอยู่สังขารจึงได้มี สังขารมีเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยดังนี้ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาส ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นมีได้ในอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายดวงตา ญาณปัญญา วิชาแสงสว่าง ในสิ่งที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า นี่ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์นี่ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ย่อมมีได้โดยอาการอย่างนี้ นี่คือการค้น ปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธองค์เมื่อก่อนตรัสรู้ก็เรียกว่าการค้น ห่วงแห่งลูกโซ่ของความทุกข์ เมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นมาโดยอาการสิบเอ็ดอย่างหรือสิบเอ็ดตอนอย่างนี้ อายตนะพบกัน แล้วมีอวิชชา เป็นเจ้าเรือนอยู่เวลานั้นคือไม่มีสติมันก็สร้าง สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณขึ้นมาทันที นี่ท่านอย่าเข้าใจวิญญาณเป็นตัวตนถาวรอะไรมันเพิ่งมีเมื่ออายตนะกระทบกัน วิญญาณเกิดขึ้นก็สร้างสังขารอำนาจปรุงแต่งนามรูปขึ้นมาทันที นามรูปถูกปรุงแต่งให้เป็นนามรูปที่จะมีทุกข์ทีนี้ก็เกิดอายตนะที่จะ ที่ที่ชนิดที่จะให้มีทุกข์เกิด ผัสสะชนิดที่จะมีทุกข์เกิดเวทนาชนิดที่จะให้มีทุกข์เฉพาะในกรณีนี้เป็นลำดับไป จนเกิดตัณหาปาทานภพชาติเป็นตัวกูเลยมีความทุกข์ นี่เรียกว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใคร ค้นเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลแรก ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาเท่าที่เรารู้ ว่าพระองค์เป็นคนแรกที่ค้นพบเรื่องปฏิจจสมุปบาทและก็ตรัสรู้ นั้นเรื่องราวนี้หรือพระสูตรสูตรนี้เรียกว่าเป็นกำเนิดของ สิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท